กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับ กลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับที่เป็น deck แชมป์แบบ สอง สมัยติดนะครับ และคุณจะเจอ deck นี้แทบจะในทุกทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับ คือ deck นี้เป็น deck ที่แหวกกฎการจัด deck ทุกอย่างที่พี่เคยพูดมาโดยตลอดอย่างสิ้นเชิงนะครับ คือถ้าแบบเป็นชีวิตเราเราแบบสมัยที่แบบพี่เล่นการ์ดใหม่ๆนะ deck นี้นะครับที่แบบคุณต้องแบกไปเล่นที่โรงเรียนแอบเล่นนะครับแล้วเพื่อนเห็นนะครับ deck นี้แม่งคือ deck แบบเด็กเทพทรูครับถ้าสมัยนั้นนะฮะถ้าสมัยนี้ก็ได้เป็น deck ต่านที่แท้ true นะครับคือการ์ดทุกใบมอนทุกใบครับแม่งเป็น EX หมดเลยนะครับคุณใช้ EX เน้นๆถึง ห้า ใบครับและมีเชมินเอาไว้ช่วย heal นะครับ line up นะครับคุณจะใช้เดียก้านะครับในการเติม Energy ให้ทั้งมิวและเติมให้ทั้ง Arceus นะครับมิวเนี่ยถามว่าคุณใส่ไว้ทำไมแค่ใบเดียวเพราะคุณเอาไว้แบบเจอพวก deck Charizard อะไรพวกนี้คุณเคาน์เตอร์ได้นะครับหรือคุณจะเจอพวกเพาเกียร์คุณก็ใช้มิวเคาน์เตอร์ได้นะครับเดียก้าเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วล่ะระดับโลกอยู่แล้วนี่ครับในการเติมจี้อะไรก็แล้วแต่ครับ Arceus เก่งด้วยตัวมันเองครับด้วย damage ที่แบบแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ครับแม่งแรงแบบแรงจัดชัดแน่นอนนะฮะมิวอธิบายไปแล้วนะครับเป็นตัวเคาน์เตอร์นี่ครับเชมินนะครับคุณมีสอง option นะครับคุณจะใช้ตัว heal ก็ได้หรือคุณจะใช้เชมินหนีก็ได้นะครับส่วนตัวแล้วพี่มองว่าใช้เชมิน heal ดีกว่านะครับเพราะ deck นี้คุณเติมจี้ได้เร็วมากอยู่แล้วด้วยเดียก้านะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่มีความจำเป็นต้องหนีขึ้นหนีลงนะครับแล้วตอนพี่เล่นเจอในลีกเนี่ยนะครับพี่เจอไอคนใช้เชมินหนีอยู่แล้วประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าเชมิน heal ครับเชมิน heal ปวดหัวกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับว่าใช้เป็นเชมิน heal จะดีกว่าแต่อยากลองหนีก็ได้ครับลองดูนะครับ potion ใส่เข้ามาครับเพราะว่าคุณต้องดึงต้องยื้อเกมให้ได้ครับเพราะเมื่อมันเป็น EX ทั้งหมดอย่างที่พี่บอกครับคุณต้องรักษา EX ทุกใบยิ่งชีพนะครับคุณปล่อย EX ตายแทบไม่ได้เพราะถ้า EX คุณตายปุ๊บแม่งลากเชมินขึ้นไปตบเกมจบทันทีแล้วเลือดมีแค่หกสิบด้วยนะครับฉะนั้น deck เนี้ยจุดอ่อนเลยนะครับคือ EX ตายหนึ่งตัวเขาเก็บเชมินได้จบนะครับเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่ต้องรักษา EX นะครับเพราะฉะนั้นเลยต้องเติม potion เข้าไปเอาเชมินเข้าไป heal นะครับเคฟยังไงคุณก็ต้องใส่ไว้นะครับเพราะครับเลือดทุกตัวคุณสังเกตนะครับมันจะมีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับมันโดน one shot ตายหมดเลยครับมันเจอแบบเดียก้าหนึ่งร้อยห้าสิบ ตายเจอมิวหนึ่งร้อยห้าสิบ ตายนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีเคฟนะครับทำให้มันไม่โดน last shot นะครับแบบฮิตเดียวนะครับที่เหลือก็คือ heal ประคองไปเรื่อยๆนะครับดอนครับใส่เข้ามาทำไมเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครับยกตัวอย่างเช่นเดียก้าคุณได้ตีแล้วแล้วถูกป่ะมันเติมจี้ให้ตัวข้างหลัง turn หน้าอีกฝั่งเขาจะไม่คิดเลยครับว่าเดียก้าคุณจะตีได้หนึ่งร้อยครับเพราะจะทำนู่นทำนี่มั่วๆไปเขาอาจคิดว่ามีอีก turn หนึ่งถูกป่ะ คุณติดจี้แล้วดอนขึ้นไปครับ ทุกอย่างจบเกมพลิกทันทีนะฮะ นี่คือแบบเอาไว้เซอร์ไพรส์นะครับ ลีฟครับ ทุกใบในนี้หนีสองหมดครับ เดียก้าหนีสอง Arceus หนีสองครับ มิวหนีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณก็ใช้ลีฟได้อยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นใส่เข้าไปนะครับซาบีน่าไซรัสใส่อย่างละหนึ่งครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ Professor Oak กับโปเกบอลยังไงคุณก็ต้องมีติดนะครับ ยังไงคุณก็ต้องใส่นะครับ อย่างละสองใบ เคฟคุยไปแล้วนะครับ บอสล็อกเก็ตใส่ไว้ทำไม บอส จี โอ นะครับ คือ deck เนี้ย damage เนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะ มันร้อยบ้างร้อยสามสิบบ้าง มีมิวก็แล้วแต่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บอสล็อกเก็ตเนี่ย คุณใส่ไว้แบบเอาไว้เติม damage ได้ครับ บางทีขาดสิบอย่างเงี้ย มีนะ บางช็อตขาดสิบอย่างเงี้ย มีครับ บอสล็อกเก็ตขึ้นก็ช่วยได้แต่บางคนจะเปลี่ยนออกเป็นดอนอีกใบก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ตัดสินใจนะ ลองตัดสินใจดูว่าบอส จี โอ คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เชมินคุณจะใช้เป็นเชมินหมีหรือเปล่านะครับ อันนี้คุณลองตัดสินใจดูเองนะครับ แต่ line-up นี้โหดมากนะครับ จะแพ้อยู่ deck เดียวเท่านั้นคือ deck ดินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราว่ากันว่า deck นั้นเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สู้ไม่ได้เลยครับ มันขึ้นอยู่ที่เทคนิคแล้วครับ ถ้าคุณเจอ deck ดินนะครับ ที่แบบอินไม้โยกเยกที่แม่งตีอาเซตายอ่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันสำหรับ deck หน้าที่จะโชว์ให้ดูนะครับ เมื่อคุณเข้าใจ concept เข้าใจ line-up แล้วนี่ครับ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าแชมป์เขาเล่นกันยังไงนะฮะ ขอเป็นแชมเปี้ยนโลกสักวันนะฮะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับ ไปฮะ มาจับคู่ไปครับทุกคน ลุยครับเริ่มหลังนะฮะ และเจอ deck น้ำนะครับ โอ้โห มือ ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ โอ้โห ยังดีที่ได้เริ่มหลังนะฮะ คือตอนนี้เจอเพาเกียร์ก็ต้องลุ้นนะครับว่าแบบเป็นเพาเกียร์สิบแปดเทรนเนอร์หรือเปล่า เชมินนะครับ ลงไปก็ทำอะไรไม่ได้ให้มันเรียกขึ้นมาทำไมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมยังนะครับ โอ้โห เฮียกูนี่ โอเค มิวนะครับ ลงไปก็ทำอะไรบ่ได้นะฮะ เอ่อ ได้แต่เลิกนะครับ ได้แต่กดผ่านไปโอเค เขายังไม่มีแบบน้องก้อยนะฮะ ถ้าใช้ Professor นะครับ แล้วเขาก็จะตีเราตามสูตรนะฮะ เกมนี้นับว่ามือค่อนข้างบอดเลยนะครับ Potion นะครับ ก็เท่ากับว่าผมจะทนได้ถูกปะ นี่ Potion นะครับ เอ่อติดจี้ก่อนนะครับ ผม ลงมิวไว้นะครับเผื่อผิดพลาด แล้วก็เคฟนะครับ Enter นะครับ Enter นะครับ นี่ไง คิดถูกจริงๆไอ้หนุ่ม เกิดแม่งหัวร้วนมานี่เครียดเลยโอ้โหเนี่ยกูว่าแล้ว ดูว่ายังไงนะครับดูว่ายังไงนะครับ สาม จี นะครับ โอเค ใบเนี้ย เป็นแบบ นี่แน่นอนนี่อะเดียก้าเหมือนสั่งได้ <laughs> ผมไม่รู้กับบ้าแล้วแม่งเลยอยู่ใบเดียว นี่ แล้วก็แปะจีนี่ คิดว่ากูจะตายด้วย skill มึงเหรอนี่ไง ร้องดิ ร้องเลยเจองี้ร้อง ร้องเจองี้ร้อง ไปไม่เป็นแล้วอีหนู เอสนะฮะเอสนะฮะ เลิกเปล่า ร็อกกี้ ก็แลกได้นะครับจี้เขาไม่เหลือเลยนะครับ ฮิวมาครบสองมาหนึ่งปึ๊กปักปึ๊กปักโอเค ผมกล้าแลกอยู่แล้ว แต่ว่า ผมจะแลกแบบมีระดับอ๋อมันแปดสิบว่ะ มันแปดสิบว่ะทุกคนฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน เอ่อเอานี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ผมจะ ผมจะหนีแล้วดอนจี้ขึ้นไปตี เป็นอะไรที่ ดูดีป่ะ ดูดีป่ะวะดูดีป่ะวะ ดูดีหรือไม่ดูดีวะ เคลียร์เลยดีกว่าครับจี้เขาหมดครับผมมีหนึ่งแล้วผมขึ้นไปตีได้ยังมีการ์ดอยู่นะครับ เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยครับเคลียร์เลยครับ เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยครับนี่ขึ้นไปนะครับ จี้ผมนำนะครับมีฮงมีฮิวมีเชียร์มงเชมินอยู่โอ้สบายนะฮะ เป็นไงชื่อชิคเก้นด้วย เค เอฟ ซี ปะมึง ไอ้เฮียมึงจะมิตตี้อะไรขนาดนั้นติดอีกรอบกูเลิก จริงจังมึงติดอีกกูเลิกอ่ะเออมึงติดอีกกูเลิก หมดแล้วนะมิตตี้มึงนะ น้องก้อยมาหมดยังน้องก้อยมาหมดแล้ว เออน้องก้อยมาหมดแล้ว เดี๋ยวเองเจอพี่เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเองจะเจอพี่เซอร์ไพรส์นะฮะ อันนี้ตีร้อยห้าสิบได้เลยถูกป่ะเพราะฉะนั้น เขาไม่มีอะไรแบบแปลกประหลาดดึงเดิงอะไรผมได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเคฟเคิร์ฟผมยังไม่ต้องนะครับ ตีสดๆไปก่อนเลย เอสนะฮะ เมลมาลูก เธอหน้าร้อยห้าสิบนะครับพาวเกียร์จบจบเหแน่ๆนะครับ นอกจากเขาจะฮิลและใช้ทุกอย่างที่เขามีนะครับ เนี่ยมิตตี้หมดมิตตี้หมดก็จบอะ deck นี้ โธ่ ผมบอกแล้วสองเพาเกียร์แม่งกากจริงๆมันเป็น deck วัดดวงอะ อารมณ์แบบดิดติดเท่ากับชัยชนะทุกคน อืม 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 แล้ว หนีเด้ วีทีเด้ ขึ้นเด้ อืม แปะจี้เด้ ฮิลเด้ ตีเด้ ตีเด้ ตายห่าไป bye bye นะฮะ เรียบร้อย จี จี ไป จำไว้อีหนูอย่าดูคลิปเยอะ ไปทุกคนผมบอกแล้ว deck นี้โหดจริง คือมันสมควรเป็นแชมป์อะครับเพราะอย่างที่บอกครับการ์ดทุกใบแม่งเก่งด้วยตัวมันเองครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแม่งเก่งด้วยตัวมันเองอะ ขอแค่แบบคุณเรียกขึ้นนะจบชีวิตง่ายนี่ครับคุณลองแบบไปลอกไปใช้ดูได้เลยครับแม่งโกงจริงจังฮะลองดูครับ เจอ deck เดียวกันปะวะ ไอเช็ดเค เจอของแรงแล้วไง สาหัสละ สาหัสและไอ้เหี้ยถ้าแม่งติดอุปกรณ์นี่สาหัสละ แหมมุกทำเป็นมุกว่าแบบมึงไม่มีการ์ดไม่มีด้วยกูรู้มึงมี โอเคอย่างน้อยผมยังมีเชมินมาเบรกเกมเสิร์ฟได้อยู่สักเกมสองเกมนะฮะ อ่า ลงไปก็ไม่ฮิวลงไปก็แต่ที่ไม่ได้ถูกป่ะไม่ลงครับไม่ลง กูไม่ลงไปให้มึงดูดกูหรอก แปะของมา นั่นแหละ ทำมาเป็นไม่มี Professor Oak เออโอ๊กกูไปไหนวะ หืม สิบสามใบ โอ๊กอยู่ไส เออตีมาห้าสิบเจ็บจี๊ดเลย Potion โอเคนะครับ ฮิวก่อนเลยครับ Potion ต่อครับ ผมลงอาเซนะฮะ turn หน้าถ้าเขาไม่ลงอะไรผมจะดอจี้ตีร้อยนะครับ เอ่อตีนะครับ support อะไรล่ะมันก็ตลกกับกูเกิน อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะดอหรือจะหนีนะครับเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เขาโปเกบอลแล้วครับ ดูว่าเป็นตัวอะไร อาเซ นะฮะ เขาติดหนึ่งติดสอง deck นี้ไม่มีเร่งจี้ถูกป่ะอาเซยังขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมรีบเคลียร์ได้อยู่ครับ โอเคเขาจะบังคับผมเคลียร์นะครับถ้าดูมาแบบนี้นะฮะ แต่เขาไม่มีตัวไหนเลยถ้าเขาปุ๊บร้อยยี่สิบใช่ป่ะผมจะโดนเจ็ดสิบเหลือ เหลือห้าสิบโอเคเขาไม่มีตัวไหนเคลียร์ผมได้ห้าสิบครับสกามารีต้องมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ เช็ดเคเสือกมี สงสัยได้หนีแล้วครับผมคงปล่อยเดียก้าตายไม่ได้นะฮะ ดูทรงได้หนีครับ เมทัลลิกเหรอ ลงไปหนีขึ้น ดอ ดอจี้มาแล้วแปะก็ไม่ work อ่ะ อ้าวยอมเลย อาโท ความโหดมันเกินบรรยายทุกคนเหมาะจริงครับคือ deck แชมป์นี้แม่งแบบโหดจริง จริงจังคือเมื่อกี้แล้วถ้าคุณลงไปแล้วแบบ หนีแบบดีดจี้กันเพลินน่ะอีเดียก้าเห็นแบบคุณดอดีดจี้กันเพลินแม่งแบบสองจี้ก็เถอะแม่งหนีขึ้นลงฟรีเพลินๆนะครับเพลินๆเลย นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปลองปรับแก้ปรับใช้ดูนี่ครับ โอเคนับว่าขึ้นมาดีตอนนี้วัดวัดแต่โปเกบอลนะฮะ ปรากฏโปเกบอลจั่วมาเป็นเชมินกูเลิกเลย เลิกเลย เฮ้ย นกเซอร์ไพรส์ว่ะ โอ้โห กูเจอนกเซอร์ไพรส์ว่ะ ไซรัส เดียก้า เรามีดอน เพื่ออะไรนี่ ทำอะไรบ่ได้เลยครับทุกคน อ่ะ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 เอ็นก่อนอ่ะเอ็นก่อนอ่ะ ทำอะไรไม่ได้จริงจังครับ ไอ้เฮียนกเซอร์ไพรส์แม่งโหดจริงอะเนี่ยแม่งแปะจี้เธอหน้าหนีแปะหนึ่งจี้ตีร้อยสามสิบ มันชาร์จเรื่อยๆแล้วอะ มิว มิว เดียก้าก่อนครับ มิวเลือดมันน้อยนั้นคือผมไม่จำเป็นต้องใช้มิวในการปิดจบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เอ่อเขายังตีผมไม่ได้ด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ damage นะครับเพราะฉะนั้นผม ผมยังไม่ต้องทำอะไรนะครับผมดูทรงไปก่อนนะครับ ดูทรงไปก่อนดูทรงไปก่อน นี่ โอเค โอ้โห แปลงร่างปะวะ แต่คิดว่าต้องแปลงครับดอจี้มาขนาดนี้มึงไม่มีแปลงหรอกไอ้เช็ดแค่ เฮ้ยแปลงร่างมา เพื่ออะไรอ่ะอ๋อคิดว่าผมตีเขาไม่ตายทุกคน ผมควรบอกเขาว่าอะไรวะ ผมกลัวผมทำแบบนี้แล้วเขาเลิกอะดิ ผมควรทำไงดีเนี่ย ผมควรทำไงดี พี่รู้พี่มันเลว พี่รู้พี่มันเลวไอ้หนู แต่ให้ทำไงได้อะ ก็พี่มันเลวอะก็พี่มันเลวไอ้หนู ไปจ้ะไปไป ไปจ้ะ เดี๋ยวดูเขา Brave Bird นะฮะ เนี่ย ไม่เกินความคาดหมายนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ปัญหาคือผมกลัวแม่ง ใบนี้แม่งคือแบรี่อะดิ จริงผมกลัวใบนั้นแม่งคือแบรี่เว้ยทุกคน เอ่อ ก็ต้องถามว่าแบรี่แล้วไงป่ะวะ ใช่ป่ะเพราะว่าถ้าเขาตีไปเลือดเขาเหลือน้อยผมสวนก็ตายครับ ไป Heavy Impact ไป ผมจะเดียก้าขึ้นไปสวนได้นะครับ เฮ้ยแต่ผมลืม Electabuzz เลยว่ะ อ๋อแต่ต้องมีสองจี้ครับต้องมีสองจี้ถึงจะรอกลับมาได้นะครับ รุ่นที่สี่เขาดึงได้สองใบนะครับอย่าไปหวั่นนะฮะแม้วันมามาก แต่ตอนนี้กูหวั่นแบรี่มากเลยแปดใบเนี่ยเฮียโคตรเตี่ยวอะแบรี่ปะวะ อย่าเลยกูขออย่าแบรี่กู อย่าแบรี่กู โอเค ถ้าผมหนีผมก็ไม่มีดอไม่มีอะไร เอ่อ ปัญหามันคือ ปัญหามันคือผมให้ไอ้บ้านี่ตายไม่ได้ครับ พอถ้าตายปุ๊บเกมผมจบทันทีครับ เอ่อผมหนี ดีไหม ไม่ work เลยไม่ work เลยครับไม่ work เลยครับ ซาบีน่าเหรอ ผมควรเก็บมันทิ้งไปก่อน จั่วก่อนกันเผื่อมีฮิว ฮิวไม่ได้มีเคปแปะนี่ได้อยู่ป่ะ อันนี้มันต้องติดตามจี้สายฟ้าป่ะ โอเคเพราะฉะนั้นมิวผมไม่มีประโยชน์นะครับ potion ไปก็เท่านั้นนะครับ หรือผมจะบังคับให้ อ่าผมบังคับคนรุ่นที่สี่นะครับ ไม่ให้แบบเอากระเลวกระลาดขึ้นมาตบผมนะครับ เอ่อโอเคแล้วตีนะครับ Heavy Impact ไป ผมจะสวนเขาด้วย damage ด้วย damage ใช่ไหมแปะขึ้นไปนะครับผมจะสวนเขาไปหนึ่งร้อย แล้วถ้าเขาหนีผมก็ไซรัสขึ้นมาได้โอเคจบจบจบครับจบ จี จี นะฮะ รุ่นที่สี่มาเลยอ๋อไม่ได้มึงใช้ Professor ไอ้หนุ่มเอ็งทำอะไรนี้ เอ่อ กู Professor ด้วย เราจะมีเดียก้ามาถูกป่ะ เอ้ยเราจะมีอาเซโทษครับทุกคน ขอเป็น เชมินได้ป่ะ <laughs> ผมบอกพี่มึงก็ขอเยอะเกิน ถ้าผมจะเอา save save ไม่ต้อง save อะไม่ต้อง save อะเดี๋ยวแม่งลากไอ้นี่ไปตีผมตีสวนตายห่าอยู่ดีครับ ลงไป ตบ ตบครับ Heavy Impact นะฮะ Impact อย่างรุนแรงนะฮะ รุ่นสี่เปล่า ผมได้เข้ามาสองศพแล้วใช่ไหมใช่นะครับ ปัญหาของเขาก็คือ จริงๆเขาควรแปลงตั้งแต่ตอนแรกแล้วตีไว้เขาไม่ควรแบบรอ สี่ จี แล้วค่อยแปลงไว้นั่นคือแบบที่เขาเล่นพลาดช่วงต้นเกมเลยนะ ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นน่ะคือผมอาจจะมีหนาวนะครับจริงจัง อืมก็เป็นไปตามที่คาดนะฮะ แล้ว แล้วไงนี่ นี่ดิ ก็นี่ดิ อะไรอ่ะ เอ้า จบเลย นะฮะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ deck นี้แม่งโหดจริงจัง นะครับแต่อย่างที่บอกคุณจะหาคนเล่นด้วยยากครับเพราะว่าบางคนแบบแม่งรู้ว่าเป็น deck แชมป์ปุ๊บแม่งกดเลิกเลย จริงเป็นพี่พี่เจอนะถ้าแบบ ถ้าแบบมือบอดจริงๆนะพี่ก็กดยอมนะครับแต่ถ้าแบบไม่บอดนะพี่ชอบนะ deck โหดๆมันๆแบบนี้พี่ชอบแม่งได้คิดดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันครับแบบว่าทุกอย่างมันมีสองด้านครับบางคนก็เจอแล้วเขาเลิกเลยเขาเบื่อ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ